ยินดีต้อนรับสู่โคกหนองนาหัวสะพานนายคำตาอ่อนน้ำคำ มีพื้นที่ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมีการปลูกป่าห้าระดับไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลื้อย ไม้เรี่ยดิน และไม้หัวใต้ดินตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ มีหนองน้ำที่สามารถเก็บน้ำเพียงพอต่อการใช้ตลอดปี มีการเลี้ยงสัตว์น้ำและพื้นที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เจ้าของแปลงโคกหนองนารู้สึกอย่างไรในการทำโคกหนองนา
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ทำโคกหนองนา เพราะว่าเราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะมีจุดนี้ อ่าเพราะว่าเราได้อยู่ได้กินอะไรก็พอเพียงหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าผักไม่ว่าการเกษตรปูปลา มีหมดทุกอย่างนี่แน่ๆคือเราได้เปิดร้านอาหารอีก มีรายได้เพิ่มเติมไปอีกจากเราที่ไม่เคยคิดว่าเราจะอยู่ในจุดนี้ เราก็มาอยู่ในจุดนี้ได้ เพราะอะไรเราก็มีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เศรษฐกิจพอเพียง ไม่ได้ไปซื้ออะไรกินง่ายๆ ครับ
พืชผักผลไม้ที่ปลูกมีอะไรบ้าง
พริกเป็นข่าเป็นตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว ผัก ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ส่วนมากก็ปลูกเป็นของที่เอาไปใช้ในร้านค้า เราจะประหยัดการต้นทุนที่เราจะต้องไปซื้อเขามา เราต้องเก็บของเราไปใช้เอง ไม่จำเป็นเราก็ไม่ได้ไปซื้อเขาง่ายๆครับกำไรมันก็อยู่ตรงนี้หมดครับ
มีพื้นที่นาที่มีการปลูกข้าวและใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชอื่นและสร้างคันนาทองคำ เจ้าของแปลง มีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ให้ผู้ที่สนใจ เข้ามาเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม มีการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการนำผลผลิตที่ได้จากโคกหนองนามาจำหน่ายในร้านค้าไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้